ยินดีต้อนรับสู่ลมหายใจแห่งพุทธะ ที่เล่าเรื่องธรรมด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งถึงใจ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือกระจกสะท้อนใจเราเอง
พระเนมิราช ทศชาติชาดก ชาติที่สี่ อธิษฐานบารมี อี พี หนึ่ง กษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยธรรม ณ กรุงมิถิลา เมืองใหญ่แห่งแคว้นวิเทหะ มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเนมิราช ผู้ครองแผ่นดินโดยตั้งอยู่ในธรรมอันประเสริฐ พระองค์มิได้ทรงหลงไหลในอำนาจหรือสมบัติ ทรงถือหลักทศพิธราชธรรม เป็นแก่นของการปกครอง และทรงใฝ่ในธรรมะอย่างจริงจังตั้งแต่ยังหนุ่ม พระเนมิราชไม่เพียงแต่ปกครองให้บ้านเมืองสงบสุข แต่ยังทรงใส่ใจในความทุกข์ยากของประชาชน มันเสด็จเยี่ยมราษฎร รับฟังปัญหาด้วยพระกรุณา และโปรดให้มีการแจกจ่ายข้าวของเมื่อเกิดภัยพิบัติ ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา แม้จะครองราชย์อย่างรุ่งเรือง รายล้อมด้วยบริวารและเกียรติยศ แต่พระเนมิราชกลับมีดวงจิตที่ไม่ประมาท พระองค์มักใช้เวลาว่างในการสนทนาธรรมกับเหล่าพราหมณ์ ฤาษี และภิกษุผู้มีปัญญา ทรงครุ่นคิดถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย และเวียนว่ายแห่งวัฏฏะสงสาร ในยามค่ำ พระองค์มักทอดพระเนตรดวงดาวบนฟ้า และตรัสกับพระองค์เองเบาๆว่า ชีวิตนี้แม้เป็นกษัตริย์ก็ไม่อาจหลีกพ้นความตาย แล้วเราจะยึดมั่นในสิ่งใดเล่า นอกจากการฝึกฝนจิตให้หลุดพ้น จิตของพระองค์จึงค่อยๆก่อตัวเป็นอธิษฐานเบื้องต้น ไม่ยึดติดในราชสมบัติ และคอยเตือนพระองค์เองไม่ให้ประมาทในทุกลมหายใจ ในตอนหน้า อี พี สอง เหตุแห่งความเปลี่ยนแปลง การสิ้นชีวิตของญาติผู้ใหญ่ จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของพระราชาผู้ใฝ่ในธรรม
อี พี สอง เหตุแห่งความเปลี่ยนแปลง วันหนึ่ง ขณะที่พระเนมิราชเสด็จออกจากพระราชวังเพื่อเยี่ยมเยียนผู้เจ็บป่วยตามธรรมเนียมประจำ ทรงได้รับข่าวเศร้าว่า พระเจ้ากาลราชา พระญาติผู้ใหญ่ซึ่งเคยทรงมีพระคุณกับพระองค์ ได้สิ้นพระชนลงอย่างสงบด้วยวัยอัญชรา แม้จะเป็นเรื่องธรรมดาของโลก แต่การตายของผู้ที่เคยยิ่งใหญ่และทรงอำนาจ กลับกลายเป็นสิ่งสะเทือนจิตใจของพระเนมิราชอย่างลึกซึ้ง พระองค์เสด็จไปยังพิธีพระเมรุ พร้อมเหล่าอำมาตย์ พราหมณ์ และประชาชนจำนวนมาก ทุกสายตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระศพถูกวางอยู่ท่ามกลางดอกไม้ และกลิ่นควันธูปลอยอวน พระเนมิราชถึงกับนิ่งงัน ทรงเปล่งวาจาขึ้นว่า พระเจ้ากาลราชา ทรงมีอำนาจเหนือแคว้น มีขุมทรัพย์นับไม่ถ้วน มีหมู่มเหสีและบุตรธิดา แต่ในที่สุดก็ต้องนอนแน่นนิ่งดังเช่นคนธรรมดา ภาพแห่งความไม่เที่ยงนั้นฝังแน่นอยู่ในพระทัย ราวกับเสียงเตือนจากจักรวาลว่า ชีวิตนี้ไม่มีสิ่งใดมั่นคงแท้จริง ยศศักดิ์หรือการรู้แจ้งในธรรม ล้วนเป็นเพียงของชั่วคราว คืนนั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญสมาธิภายในพระคันธกุฎีเงียบสงัด และปราศจากข้าราชบริพาร เสียงภายนอกเงียบลง เหลือเพียงเสียงแห่งจิตที่ครุ่นคิดว่า หากความตายมาถึงเราโดยไม่ทันตั้งตัว เราจะยังมีสิ่งใดที่ควรภาคภูมิใจ ยศศักดิ์หรือการรู้แจ้งในธรรม พระองค์เริ่มตั้งจิตอธิษฐานในใจว่า จะไม่ประมาทแม้เพียงวันเดียวในชีวิต และเริ่มเส้นทางแห่งอธิษฐานบารมี อย่างเงียบงัน แต่แน่วแน่ ในตอนหน้า อี พี สาม คำถามของจิตใจ เมื่อจิตเริ่มตั้งคำถามกับโลก เส้นทางธรรมก็เริ่มเปิดขึ้นทีละน้อย
อี พี สาม คำถามของจิตใจ หลังจากพระเนมิราชได้เห็นการสิ้นชีวิตของพระญาติผู้ใหญ่ จิตใจของพระองค์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พระองค์มิได้หวนกลับไปหาความบันเทิงในราชสำนัก หรือความสำราญในวังอีก แต่กลับใช้เวลาอยู่กับตนเองมากขึ้น คร่ำเคร่งในการพิจารณาธรรมะ และตั้งคำถามต่อชีวิตอย่างจริงจัง เหตุใดมนุษย์จึงยินดีในสิ่งไม่จีรัง เราลืมไปหรือไม่ ว่าชีวิตนี้เพียงชั่วครู่ พระเนมิราชเริ่มสังเกตเห็นว่า ทุกสิ่งที่เคยยึดถือเป็นของจริง ล้วนเปลี่ยนแปลงไม่หยุด ทรงมองเห็นความแก่ในร่างกายของอำมาตย์ ความเจ็บในเสียงร้องของคนป่วย และความตายในข่าวคราวของผู้คนมากมาย ทรงเงียบพระกรรณฟังเสียงเหล่านั้น และรู้ว่า วัฏสงสารนี้ไม่มีใครหนีพ้น
เมื่อจิตตั้งมั่นในธรรม ความเบื่อหน่ายในโลกีก็เริ่มเกิดขึ้นทีละน้อย พระองค์รู้สึกว่าความสุขทั้งหลายที่เคยมี ไม่อาจเปรียบเทียบกับความสงบภายในจากการเจริญสติและสมาธิ ในยามค่ำคืน พระองค์มิได้ทอดพระเนตรการแสดง หรือเสวยพระกยาหารโอชะดังเคย แต่เลือกที่จะนั่งสงบณลานธรรมหลังวัง ท่ามกลางแสงจันทร์และเสียงจิ้งหรีด ทรงปลงธรรมบทในพระทัยว่า โลกนี้มิใช่สถานที่แห่งความสุขอันแท้จริง แต่คือโรงเรียนใหญ่ของจิต นับแต่วันนั้น พระองค์เริ่มกำหนดจิตให้มั่น ไม่เพียงแค่สนใจในธรรม แต่ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะใช้ชีวิตเพื่อพ้นจากวัฏฏะ ทรงตั้งใจบำเพ็ญอธิษฐานบารมี เพื่อหลุดพ้น มิใช่เพื่อสุขบนโลกหรือสวรรค์ ในตอนหน้า อี พี สี่ ประกาศอธิษฐาน เมื่อเจตนาแน่วแน่ พระองค์จะเลือกประกาศต่อโลกว่าชีวิตนี้มีเพื่อพ้นทุกข์
อี พี สี่ ประกาศอธิษฐาน คืนหนึ่ง หลังจากพระเนมิราชได้พิจารณาความไม่เที่ยงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง พระองค์เสด็จออกจากที่ประทับลับในวัง เดินผ่านลานศิลาเงียบสงบ และนั่งลงภายใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสระน้ำ พระจิตแน่วแน่ รู้สึกได้ว่าเส้นทางในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจีรังพอให้ยึดมั่น พระองค์ทอดพระเนตรแสงจันทร์ที่สาดผ่านพุ่มไม้ แล้วตรัสกับตนเองว่า โลกนี้หาใช่ที่พำนักถาวรไม่ ผู้คนเกิดมาเพียงเพื่อแก่ เจ็บ และตาย หากเรายังปล่อยตนไหลตามโลก ก็จะไม่มีวันพบทางพ้นทุกข์ เมื่อจิตใจตกผลึก พระองค์จึงตั้งจิตอธิษฐานอย่างแรงกล้า ขอให้เราจงมุ่งสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ด้วยการบำเพ็ญธรรมทุกประการ แม้ชีวิตนี้ต้องสละสิ้นทุกสิ่ง ยศถา ทรัพย์สมบัติ หรือแม้แต่บัลลังก์ เราก็พร้อม รุ่งเช้า พระองค์เสด็จออกหน้าประชาราษฎร์และเหล่าอำมาตย์ ท่ามกลางความสงบอันไม่คาดคิด พระเนมิราชทรงตรัสถ้อยคำที่สะเทือนใจทั้งแผ่นดิน เราจะไม่ครองบัลลังก์ด้วยความหลง แต่จะใช้ทุกลมหายใจที่เหลือ บำเพ็ญธรรมเพื่อพ้นทุกข์ ราชสมบัติหาใช่สิ่งน่าภูมิใจ หากใช้เพียงเพื่อปลื้มในตน เราขอประกาศอธิษฐานต่อหน้าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ชีวิตนี้เราขออุทิศแก่ทางแห่งโพธิญาณ เสียงเงียบปกคลุมทั่วลานหลวง อำมาตย์ทั้งหลายหมอบลง ไม่อาจกล่าวถ้อยคำใด เพราะรู้ว่าเบื้องหน้าพวกเขาไม่ใช่เพียงกษัตริย์ แต่คือผู้เริ่มเดินทางสู่การเป็นพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริง ในตอนหน้า อี พี ห้า เหล่าเทวดาได้ยิน เมื่ออธิษฐานบารมีแรงกล้า เสียงในใจของพระเนมิราช จะไม่เพียงอยู่ในโลกมนุษย์อีกต่อไป
อี พี ห้า เหล่าเทวดาได้ยิน อธิษฐานบารมีของพระเนมิราชแรงกล้ายิ่ง วันแล้ววันเล่าที่พระองค์ไม่ละความเพียร ไม่ย่อท้อต่อกิเลส และไม่ประมาทต่อวาระสุดท้ายของชีวิต โลกภายนอกยังคงหมุนไปเช่นเดิม แต่โลกภายในของพระองค์กลับก้าวหน้าเรื่อยๆสู่ความสงบลึกซึ้ง เสียงอธิษฐานที่ออกจากใจอันมั่นคง สะอาด และบริสุทธิ์นี้ หาใช่เป็นเพียงเสียงในใจของตนเองไม่ หากแต่สะเทือนไปถึงแดนทิพย์อันไกลโพ้น เหล่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นต่างๆ ต่างรับรู้ได้ถึงพลังจิตอันเปี่ยมด้วยบารมีของพระเนมิราช ท้าวสักกะ เทวราชแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทรงทราบในญาณของตนว่า กษัตริย์ผู้ใฝ่ธรรมณแคว้นวิเทหะ มิได้เป็นเพียงผู้ปกครองที่ดี แต่คือผู้บำเพ็ญบารมีในชาติภพแห่งพระโพธิสัตว์ ท้าวสักกะทรงเลื่อมใสในจิตใจที่ตั้งมั่น และทรงมีพระประสงค์ให้พระเนมิราชได้รู้แจ้งในวัฏสงสารอย่างลึกซึ้งเป็นที่สุด จึงมีพระดำริว่า พระองค์ผู้นี้ควรได้เห็นทั้งสุขในสวรรค์และทุกข์ในนรก เพื่อจะไม่หลงยึดในความสุขและไม่หลีกหนีจากทุกข์ แต่ตั้งตนมั่นในทางกลาง เพื่อมรรคผลที่แท้จริง คืนหนึ่ง ขณะที่พระเนมิราชกำลังทำสมาธิอยู่ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ ในเขตอุทยานในวัง ท่ามกลางแสงจันทร์นวล สายลมหยุดนิ่ง และทั่วทั้งบริเวณก็สว่างไสวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ รถทิพย์ที่แผ่รัศมีจากฟ้าได้ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า พร้อมเทพบุตรผู้หนึ่งประนมมือกล่าวถวายบังคม ข้าแต่มหาราช ผู้ทรงใฝ่ในธรรม เราคือผู้มาแทนคำเชิญของท้าวสักกะ ขอพระองค์จงขึ้นสู่รถทิพย์เพื่อเยี่ยมชมสวรรค์และนรก เห็นสุขและทุกข์ด้วยตาเนื้อ เพื่อจะตั้งมั่นในทางธรรมอย่างยิ่งขึ้นเถิด พระเนมิราชเงยพักขึ้นด้วยความสงบ ไม่แปลกใจ ไม่ยินดีเกินขอบเขต หากแต่กล่าวเบาๆว่า หากการไปในครั้งนี้จะช่วยให้เราเข้าใจธรรมอย่างแท้จริง เราก็จักไป ในตอนหน้า อี พี หก เที่ยวชมแดนสวรรค์ พระเนมิราชจะพบอะไรในแดนสวรรค์อันวิจิตร ความสุขนั้นจะเปลี่ยนจิตของผู้ใฝ่พ้นทุกข์ได้หรือไม่
อี พี หก เที่ยวชมแดนสวรรค์
พระเนมิราชทรงขึ้นประทับบนรถทิพย์ซึ่งลอยสูงขึ้นสู่เบื้องบน แสงสว่างบริสุทธิ์รอบกายเปล่งประกายเหมือนดวงดาวส่องแสงในคืนมืด รถทิพย์เคลื่อนผ่านเมฆหมอก จนในที่สุดเสด็จถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อาณาจักรที่เต็มไปด้วยความสุขงามตาและความสงบ ที่นั่น พระเนมิราชได้เห็นเหล่าเทพและเทวดาทั้งหลาย มีชีวิตอย่างสุขสบาย ไม่ต้องทนทุกข์ ไม่เจ็บปวด และไม่ต้องประสบความเสื่อมทราม เหล่าเทวดาร้องรำทำเพลงในสวนดอกไม้สีสด และแม่น้ำคงคาไหลรินอย่างอ่อนโยน พระองค์ทรงชื่นชมในความสง่างามนี้ แต่ดวงพระเนตรก็ไม่หลุดจากความจริง พระองค์ทรงเห็นว่า แม้สวรรค์จะสุขสบายเพียงใด สิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นเพียงผลลัพธ์ของกรรมดี ไม่ใช่ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ พระเนมิราชตรัสกับตนเองว่า สุขที่เห็นนี้ งดงามแต่ไม่จีรัง เมื่อกรรมหมด ผลก็หายไป และเราต้องเวียนกลับมาเกิดใหม่ในโลกนี้อีก สติแห่งพระองค์มั่นคง ไม่หวั่นไหว ทรงเห็นว่า สวรรค์ยังไม่ใช่จุดหมายสูงสุด หากเป็นเพียงพักพิงชั่วคราวในวัฏสงสาร ด้วยใจที่ใฝ่รู้ พระเนมิราชยังคงรับฟังคำอธิบายจากท้าวสักกะและเทพบุตร ที่คอยอธิบายความจริงของสวรรค์ และเตรียมพาเสด็จไปเยือนแดนนรกในโอกาสต่อไป เพื่อให้เห็นทุกข์ในฝั่งตรงข้ามอย่างชัดเจน ในตอนหน้า อี พี เจ็ด มองเห็นโลกนรก เมื่อพระเนมิราชได้เห็นทุกข์ในแดนนรก ความตั้งใจของพระองค์จะยิ่งมั่นคงขึ้นเพียงใด ความทุกข์ที่โหดร้ายจะเป็นบทเรียนอะไรสำหรับพระองค์หรือ
อี พี เจ็ด มองเห็นโลกนรก เมื่อได้ชมความสุขแห่งแดนสวรรค์แล้ว พระเนมิราชก็มิได้หลงไหล หรือใฝ่ปรารถนาให้ตนเกิดเป็นเทพ หากแต่ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเรียนรู้ทุกด้านของวัฏฏะสงสารให้แจ่มแจ้ง ท้าวสักกะเห็นจิตที่มั่นคงของพระองค์ จึงเชิญให้เสด็จชมโลกอีกด้านหนึ่ง นั่นคือแดนนรก สถานที่ที่เต็มไปด้วยผลกรรมอันแสนทุกข์ของผู้กระทำอกุศล
ทันทีที่รถทิพย์เคลื่อนลงต่ำ บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนเป็นหม่นมัว แสงอบอุ่นแปรเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิงและควันดำ เสียงเพลงทิพย์กลายเป็นเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยอง พระเนมิราชทอดพระเนตร เห็นสัตว์นรกถูกทรมานด้วยรูปแบบต่างๆ บางตนถูกไฟเผา บางตนถูกมีดทิ่มแทงไม่รู้จบ เสียงร่ำไห้คร่ำครวญของพวกเขา สะท้อนอยู่ในอากาศ คล้ายจะไม่มีที่สิ้นสุด เทพบุตรผู้หนึ่งอธิบายว่า พวกเขาเหล่านี้เคยพูดปด เคยเบียดเบียน เคยล่วงละเมิดต่อผู้อื่น เมื่อกรรมสุกงอม จึงต้องรับผลเช่นนี้ พระเนมิราชมิได้เบือนหน้าหนีหรือหวาดกลัว ทรงมองเห็นความจริงด้วยใจสงบและเปี่ยมด้วยเมตตา ทรงตรัสว่า บัดนี้ข้าเห็นชัดแล้วว่า ความทุกข์แห่งนรกนี้ไม่อาจมีผู้ใดช่วยได้ หากผู้นั้นไม่ช่วยตนเองก่อน กรรมใดที่ทำไว้ย่อมนำผลเสมอ ไม่เร็วก็ช้า ข้าไม่หวาดกลัว แต่ข้าเข้าใจแล้วว่า เหตุแห่งทุกข์คือกรรมอันไม่ดี และทางรอดมีเพียงธรรมเท่านั้น แม้จะอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวและเสียงร้องทุกข์ พระองค์กลับยิ่งมั่นในเจตนาเดิม คือการบำเพ็ญเพียรเพื่อพ้นทุกข์ ไม่หลงในสุข ไม่หวั่นในทุกข์ และไม่ยอมแพ้ต่อวัฏฏะสงสาร ในตอนหน้า อี พี แปด ยืนยันอธิษฐานบารมี เมื่อเห็นสุขในสวรรค์และทุกข์ในนรก พระเนมิราชจะตัดสินใจเช่นไร จิตที่มั่นของพระองค์จะเดินหน้าต่อไปสู่เป้าหมายสูงสุดหรือไม่
อี พี แปด ยืนยันอธิษฐานบารมี หลังจากได้เห็นทั้งสุขในสวรรค์และทุกข์ในนรก พระเนมิราชก็เสด็จกลับมาบนรถทิพย์ด้วยจิตที่นิ่งสงบ ทรงมิได้แสดงความหวั่นไหว หลงไหล หรือเบื่อหน่าย ทว่าดวงตากลับลึกซึ้งขึ้น ดังผู้ที่เข้าใจความจริงของวัฏสงสารอย่างแจ่มชัด เมื่อรถทิพย์ลอยเหนือชั้นเมฆ ท้าวสักกะทรงตรัสถามพระองค์ด้วยเมตตาว่า โอ้มหาราช เมื่อได้เห็นสุขและทุกข์ในสองโลกแล้ว พระองค์ปรารถนาจะเสวยสุขในสวรรค์ หรือจะกลับสู่มนุษยโลกเพื่อดำเนินทางธรรมต่อไป พระเนมิราชยกพระหัตถ์ประนมแล้วตรัสอย่างหนักแน่นว่า ข้ามิได้ปรารถนาจะเกิดในสวรรค์ มิได้หวั่นไหวต่อแดนนรก ข้ามิได้ยินดีในสุข หรือสะทกสะท้านในทุกข์ สิ่งที่ข้าปรารถนาคือทางแห่งการหลุดพ้น มิใช่เพียงพักผ่อนชั่วคราวในวัฏฏะ สุขใดในสวรรค์ก็เป็นเพียงผลแห่งกรรมดี ทุกข์ใดในนรกก็เป็นเพียงผลแห่งกรรมชั่ว แต่ตราบใดที่ยังเกิด ตราบนั้นก็ยังมีทุกข์ ข้าขอตั้งจิตแน่วแน่ในอธิษฐานบารมี เพื่อข้ามห้วงวัฏสงสาร มิใช่เพียงลอยอยู่ในนั้น ถ้อยคำนั้นเปี่ยมด้วยพลัง เหล่าเทพยดาที่แวดล้อมต่างโสมนัสในจิตอันมั่นคงของพระองค์ ท้าวสักกะทรงยกหัตถ์ขึ้นถวายบังคม แล้วตรัสว่า พระองค์คือผู้ไม่ประมาท คือผู้ตั้งจิตมั่นในโพธิญาณ เมื่อใดที่พระองค์บำเพ็ญบารมีครบถ้วน เมื่อนั้นท่านจักเป็นผู้พ้นจากชาติ ภพ และความตายทั้งปวง ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ พระเนมิราชจึงทรงเลือกกลับสู่โลกมนุษย์ มิใช่เพื่อลุ่มหลงในสิ่งใด แต่เพื่อดำเนินทางธรรมและสั่งสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามเส้นทางเดียวกัน ในตอนหน้า อี พี เก้า กลับคืนสู่โลกมนุษย์ เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ พระเนมิราชจะนำประสบการณ์ที่ได้มาเผยแผ่ธรรมอย่างไร และประชาชนจะรับฟังด้วยใจเช่นไร
อี พี เก้า กลับคืนสู่มนุษย์โลก เมื่อพระเนมิราชได้ตัดสินพระทัยแน่วแน่ ที่จะดำเนินทางธรรมต่อไป รถทิพย์จึงลอยลดระดับลงจากแดนทิพย์กลับสู่แผ่นดินมนุษย์อีกครั้ง ท่ามกลางท้องฟ้ายามรุ่งอรุณ แสงทองเรื่อเรือง คล้ายประกาศการกลับมาของกษัตริย์ผู้ไม่ประมาท ณ กรุงมิถิลา เหล่าขุนนางและประชาชนต่างตื่นตกใจที่พระเนมิราชหายไปหลายวัน จนกระทั่งเห็นรถทิพย์ปรากฏบนฟ้า และพระราชาผู้สงบสง่างาม เสด็จลงมาพร้อมแววตาอันลึกซึ้ง ประชาชนหมอบกราบด้วยปีติ แต่พระองค์มิได้กล่าวถึงความอัศจรรย์ที่ตนประสบ หากแต่เริ่มถ่ายทอดธรรมทันที พระองค์ตรัสต่อหน้ามหาชนว่า สุขในสวรรค์หรือทุกข์ในนรก ล้วนเป็นผลของกรรม แต่ที่สุดของกรรมคือการดับกรรม เราจึงต้องดำเนินชีวิตด้วยสติและไม่ประมาทในทุกลมหายใจ ทรงเรียกเหล่าขุนนาง อำมาตย์และผู้รู้มาร่วมปรึกษาธรรม และสั่งให้จัดตั้งสำนักธรรมกลางนครมิถิลา เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เรียนรู้คำสอนแห่งการหลุดพ้น มิใช่เพียงประกอบบุญเพื่อหวังสุขเท่านั้น พระเนมิราชยังได้เสด็จเยี่ยมประชาชนในถิ่นทุรกันดาร นำอาหาร ยารักษาโรค และคำสอนไปพร้อมกัน ทรงเปลี่ยนหน้าที่ของกษัตริย์จากผู้ปกครอง เป็นผู้นำทางสู่แสงธรรม เสียงแห่งธรรมเริ่มแผ่ขยายไปทั่วแคว้น ประชาชนเริ่มละเว้นบาป หันมารักษาศีลและเจริญเมตตา ใจของผู้คนเริ่มสงบ เมืองมิถิลาไม่เพียงสงบด้วยกฎหมาย แต่สงบด้วยปัญญา ในทุกค่ำคืน พระเนมิราชยังคงทำสมาธิ เฝ้ารักษาอธิษฐานบารมีไว้ในใจ และภาวนาว่า ขอจงได้เป็นเหตุแห่งโพธิญาณ เพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายจะได้หลุดพ้นร่วมกัน ในตอนหน้า ตอนสุดท้าย อี พี สิบ คติธรรมจากพระเนมิราช เมื่อเรื่องราวจบลง สิ่งที่พระองค์สละ สิ่งที่พระองค์เลือก และสิ่งที่พระองค์ยืนยัน จะทิ้งอะไรไว้ในใจเราบ้าง
อี พี สิบ คติธรรมจากพระเนมิราช เรื่องราวของพระเนมิราชอาจดูเหมือนนิทานของกษัตริย์ผู้หนึ่ง ที่เดินทางขึ้นสวรรค์ ลงนรก และกลับมาครองแผ่นดินด้วยธรรม แต่แท้จริงแล้ว คือกระจกที่สะท้อนความเป็นไปของใจมนุษย์ทุกคน พระเนมิราชทรงเป็นแบบอย่างของผู้ไม่ประมาท ผู้ที่เห็นความจริงของชีวิตและกล้ายอมรับมัน แม้จะครองราชย์ในเมืองใหญ่ มีอำนาจและทรัพย์สมบัติมากมาย แต่พระองค์ไม่ปล่อยใจให้ไหลตามความสุขนั้น ทรงหันมามองความตาย ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจ เมื่อได้เห็นความสุขในสวรรค์ พระองค์มิได้ปรารถนาจะอยู่ที่นั่น เมื่อได้เห็นความทุกข์ในนรก พระองค์มิได้หวาดกลัวหรือหลีกหนี แต่กลับตั้งใจยิ่งกว่าเดิมว่า จะใช้ชีวิตนี้ในการบำเพ็ญบารมีเพื่อหลุดพ้น อธิษฐานบารมีมิใช่เพียงการตั้งจิตอธิษฐานแบบขอพร แต่คือการตั้งใจแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ต่อเป้าหมายอันสูงสุด คือการพ้นจากความทุกข์และช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นไปด้วยกัน ธรรมะที่พระเนมิราชทิ้งไว้ให้โลก ไม่ได้ซับซ้อน แต่เรียบง่ายและทรงพลัง ชีวิตนี้ไม่ยาวนัก จงใช้มันอย่างมีสติ อย่าประมาทในวันคืนที่ยังมีอยู่ เมื่อบารมีถึงพร้อม พระเนมิราชทรงละสังขารอย่างสงบ เปลวเพลิงบนเชิงตะกอนที่เผาร่างกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หาได้เผาเพียงร่าง แต่กลับปลุกไฟแห่งสติในใจของคนทั้งเมือง ณ ที่นั้น แคว้นวิเทหะได้ชื่อว่าเป็นแผ่นดินแห่งธรรม และพระเนมิราชคือกษัตริย์ผู้ยืนยันว่า แม้จะมีอำนาจครองโลก ก็ไม่ควรลืมทางแห่งการหลุดพ้น ในตอนหน้า ทศชาติชาดก ชาติที่ห้า พระมโหสถ ปัญญาบารมี พบกับเรื่องราวของยอดปราชญ์แห่งชมพูทวีป ที่ใช้ปัญญาแทนอาวุธ ชนะใจคนทั้งแผ่นดิน ด้วยคุณธรรมอันลึกซึ้ง